ครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับช่อง BUDDY FISHING นะครับผมก็วันนี้ เป็นวันหยุดหยุดเช่นเคยนะครับก็มาตกปลากันนะครับหมายธรรมชาตินะครับวันนี้ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ เม่น้ำทานะครับก็ ช่วงนี้ก็น้ำแห้งนะครับเป็นช่วงฤดูชาวบ้าน นิยมมาทอดแหหว่านแหหาปลากันนะครับแต่น้ำที่ผมอยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่แห้งนะครับยังพอตกปลาได้นะครับ ก็ ผมกับ น้าปอนนะครับก็เห็นว่ามันยัง น่าจะตกได้อยู่ก็มาลองดูนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับน้า น้าปอนนะครับผม น้าปอนเซียนสปิวประแดก <laughs> วันนี้น้าปอน ตกเป็นอะไรครับ วันนี้
หน้าตั้งครับ ไม่ตายแบบอ่อน
เนี่ยน้าตั้งไม่ตายแบบอ่อนนะครับน้าปอนบอกวันนี้จะ ตกไซส์สองขึ้นมาให้ดูนะครับสองอะไรครับน้าปอน
สองขีดครับ
เขาขีดนะผมวันนี้ก็ มาลุ้นกันนะครับ
จัดไปครับ
แล้วก็ผมก็ตกเป็น หน้าดินอยู่ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งหลังตีหน้าดินทิ้งไว้นะครับเผื่อมีลุ้น นะครับ ลุ้นหลายๆทางเพิ่มโอกาสนะครับแล้วก็ผมวันนี้มาในสไตล์ชิงหลิวนะครับ ตกเป็น อ่า นี่ครับไม้ตายแบบอ่อนนะครับ ไม้ตายแบบอ่อนเหมือนกันเลยครับมาดวลกัน ชิงหลิวสปิวหน้าดินนะครับ <laughs> อ่านี่ก็สภาพหมายนะครับรอบ อ่ารอบๆนะครับสภาพหมายรอบๆเป็นประมาณนี้เลยนะครับ น้ำไม่แห้งมากนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง มีอะไรบอกนะครับผมนปอน
ครับผม
อีโอ้โหเห็นแล้วนะ
ได้แล้วครับ
โอ้โหสายสองขีดครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โหหมานจริงๆครับพูดไม่ทันขาดคำครับโชว์ผลงานแล้วบอล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหรอยืนนะ ปลาอะไรครับดูนะครับ นี่
ปลานวลจันทร์ครับ
ดูดูดูไกลๆแล้ว โอ้โหนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นปลาอะไรครับแต่หมายธรรมชาติก็ประมาณนี้ครับโอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับบอล
จัดไปครับ
มาแล้วครับผมปลาตัวแรกครับ โดนอีกแล้วครับ ปลาตัวที่สองนะครับ ลา
สายยอด
โอ้
เฮ้ยอย่าโดนเว้ย
โดนจับ
สองตัวก็ โอ้ย
อุ้ย มาแล้วครับปลาทูน่าครับ สลา
ปลาแฝดครับ
ปลาแฝดครับ โอ้ย ไปกันนะไปกันนะ
พี่เด้อ อู้
โดน
ใหญ่เว้ย
มาอีกแล้วครับนานะ ยะ ปลาอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอ้
เป็นความเป็นไงหรอ
ไหน
เนี่ยแดงเรื่องอ่ะ
ครับ
ไปแล้วเว้ย
ยา
อียา
มีไส้หลงเว้ย
ตา
มาครับได้มาครับ
โซกลับมั้
อียา
อ๋อ ไปยังวะ
ปลาขาวอ่ะ
โอ้ใหญ่เว้ย ยะ เย็ดเว้ย
ยา
โดนอีกแล้วครับ
โอ้ยใหญ่เว้ย โอ้ยเข้ามาเป็นฝูงเลย
มาเลยครับผมท่านผู้ชม ปลาขาวปลาขาว
โอ้ดูกลับมาละ
แค่มยอดแล้วเนี่ย โอน
โอน
กล้องนะ
ดูดิแล้วครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็เวลา อ่า บ่ายโมงครึ่งนะครับก็มีนักกรรมนะครับ ตามหานะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ <laughs> ก็ปลากินเรื่อยๆเลยครับวันนี้โอ้โห ถือว่ากินดีมากนะครับ ไม่เหงาไม่เหงานะครับวันนี้ บรรยากาศครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ เอาละครับ มาถึงก็ดอกแล้วนึงแล้วครับโอ้ย นี่
ไหน
นี่โอ้นักคำครับแตกเลยครับผม
ได้สามแน่นอนวันนี้ครับ
มันมันครับผม โอ้โห วันนี้สนุกครับวันนี้
บ้านดูเบ็ดเลย
มีตัวโดนแน่นอน อย่า ไปครับลุยต่อ
อีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ
เต็มปาก
ห่างหายไปหลายชั่วโมงครับ
นะปอน นี่ <laughs> สัวสัว
ฝุ่นนี่นะ สูม สูมยังปลาใหญ่ใช่ไหม มาอีกแล้วครับนะนะ ใช้งาม ได้สองให้เลยได้ โอ้โหแคม รุน
โอ้
ปลา โอ้ว่ายมาหาแล้วเว้ยเฮ้ย
อืม อืมมาแล้วครับผม สลาเลยครับ โดนโดนโดนแตกแล้วครับ
อุ้ย แตกแล้วครับผม
โอ้ย ตัวแรกครับผมของสิงหลิวนะครับอี
อีนี่
โอ้
อีดอี
โอ้ มาแล้วแก้วตา กำลังจะถ่ายรูป สลา
จมนะ อ้าวรู้ละ
โดนอีกแล้ว เฮีย โอ้โห นะ อีกแล้วโอ้
โอ้ใหญ่เว้ย
โอ้ โอ้ มาขาวครับผม
ดูมา อืม เยี่ยมนะดินมาลงดิ โอ้คิดว่ะ คิดว่าขึ้นมา
เดี๋ยว
ลูกไส้สองฮะดู
ได้สองละ
นี่ไส้สองครับ
สองกรัมนะครับสองกรัม
ดังเอ็ดเหรอ ตกใจเลยครับ เลยมาอีกแล้วครับ
โอ้ หยุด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 
ความสุข สุดท้ายอยู่ที่ตรงไหน บางก็ว่าอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ สิ่งของนอกกาย เขาขอที่จะทำตามความฝันที่เคยหวังเอาไว้ทำในสิ่งที่เขาพอใจ เท่านั้น ก็พอ
ครับผมครับผมท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับที่ หมาย น้ำแม่ทานะครับผม ก็ถือว่าสนุกเลยนะครับปลากินตลอดทั้งวันนะครับแต่เป็นปลาเล็กนะครับเป็นปลาที่แบบ เป็นปลาตามธรรมชาตินะครับตามคลองตาม แม่น้ำก็ตัวประมาณนี้นะครับก็ พอได้แอบนะครับผม <laughs> แอบแอบคืออะไรครับตาบอล
คือหอครับ
ห่อห่อหมกครับมานี่แอบก็คือ ห่อหมกนะครับใส่เครื่องประมาณนี้นะครับก็ ถือว่า คุ้มค่าสนุกและสนุกสนานนะครับผมก็ก็ถือว่าเป็นทริป เอ่อเป็นทริป วันหยุด อีกวันหนึ่ง ที่เอ่อเราก็มีความสุขอ่า เล็กๆนะครับก็ถือว่า ผ่านไปอีกวันหนึ่งเป็นวันที่มีความสุขนะครับสำหรับเรานะครับผมก็สำหรับใครนะครับ ที่ ยังหาความสุขของตัวเองไม่เจอนะครับ ก็รีบๆทำรีบๆหาซะนะครับบางที ความสุขของเราไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองมากมายนะครับเอาแค่แบบเราทำแล้วสบายใจแล้วไม่เดือดร้อนใครก็พอนะครับผม
ครับ
ก็ วันนี้มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับนบอล
ฝากช่องเล็กๆตกปลาของพวกเราด้วยนะครับ ช่อง
เอาเลี้ยงตกปลาเลย
BUDDY FISHING นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ผมกับอ่าน้าปอนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย นะครับปลารวมของเรานะครับวันนี้ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับผม โอเค
ความสุข